เทพเจ้าสายฟ้าทอ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
นี่ไงล่ะโอ้โหเทพเจ้าทอของพวกมึงไอ้เหี้ยยังดาบสายฟ้ายังไม่มานะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูทุบไปช็อตไปมึงดิ้น เทพเจ้าสายฟ้าทอ โอมาที่ทุกคนอยากจะดูขอกูมาแล้ว3 เดือนเป็นเวลา3 เดือน พี่เมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะทำโอมาเทพเจ้าสายฟ้าทอตั้งแต่ปีใหม่ทุกทีไม่ใช่3 เดือน5 เดือนตั้งแต่ปีใหม่จำได้ ดาบสายฟ้านะครับเราจะออกดาบสายฟ้าชิ้นแรกนะครับผม การซีซีตอนแรกผมว่าจะไม่ออกจะออกตีไวแต่มันจะเป็นต้องออกนะครับ
Sing, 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 sing.
หือ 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 หือไอสัตว์เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ หือไอเหี้ย จะเป็นเจ้าทอ มังกรเพื่อน สกอร์ 4-1 นะครับถือว่าสวยงามสวยงามมากๆเฮ้ยอย่าว่าอย่าแย่งไปกู โหดน้องโหดเชื่อมันในตัวพี่ พี่จะเล่นเทพเจ้าทองมาได้ตามที่คนดูต้องการ นี่ไงล่ะโอ้โหเทพเจ้าทองของพวกมึงไอ้เหี้ยยังดาบสายฟ้ายังไม่มานะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูทุบไปช็อตไปมึงดิ้น ตอนนี้ต้องออกตัดฮิวมาครับ ผมจะออกตัดฮิวแทนฟอร์สเคปนะครับไม่งั้นเจอฮาร่ามัน อ๋อตัดฮิวมีแล้วดีกว่า ฟอร์สเคปไว้หลังๆเลย
สวัสดีครับ
แล้วพอแม่งทิ้ง
เฮียมันไม่ไหวกับโอมาสายทุบไปเฮีย ทาร่าหน้ายู่หมดแล้วใครได้ดาบสายฟ้าแล้วคุณดูนิดนึง กลายเป็นทอเต็มตัวแล้วอันนี้ร่างเด็กอยู่ แปลงร่างดาบสายฟ้ากูมาแล้ว มึงโดนกูแน่ บักดาบสายฟ้าเหรอนี่ไงนี่ไงแล้วกูเคกด้วยสายฟ้า เคกด้วยสายฟ้าเคกไอ้เฮียมาไหมเทพเจ้ากูเทพเจ้าทอนะเว้ย เคกด้วยสายฟ้าไหม
สายฟ้า
<laughs> มาได้ไง มันมาได้ไงไอ้เฮีย
An enemy has been defeated.
เขาจะตุ๋ยบ้านหรือเปล่า อยากตุ๋ยหรือเปล่า
Attack the Dark Slayer.
โอ้ตบผมตบแล้วมันมีสายฟ้าดังชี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 เฮียรู้สึกฟิน
Your team has destroyed a tower.
ช็อต
ฟินใช่ไหม
Beware of the brush.
ตามไม่ทันไอ้เฮียตามแบทแมนไม่ทัน
Your team has destroyed a tower.
แบทแมน
นาคอส เป็นแบนไหน
แอนแมนแอนแมนไอ้เฮียมดไง ไวชิบหาย
ผมไปแล้วครับสวัสดีครับพี่มิกสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ใกล้ได้ตัดฮิวแล้วครับ
Onslaught.
โดนสายฟ้ากูช็อตไปแล้วไงงงไงงงไงอ๋อมันเป็นสายล่อฟ้าเว้ยพอกูตบสายฟ้าแล้วมันตันรัวๆเลยเจมส์
ใช่เหรอวะ
เออ เอ้ยโดดรัวๆตอนนี้ เวเลสโดดมาเหยียบหน้ากู
Your team has destroyed a tower.
ฮึบ มาปะล่ะเอาปะล่ะเอาไม่ล่ะไอสัตว์เอาไม่ล่ะเฮีย
Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
เฮ้ยแย่งกูคิวดิเฮีย
Dark Slayer defeated.
ดาบสายฟ้าเอาไปให้ตัว
Dark Slayer has been summoned.
อื่นน่าจะคุ้มกว่านะ ดูจากทรงแล้ว
You have been defeated.
Our Dragon Lane tower is under attack.
ปัญญาอ่อน ไม่เห็นมีออกเฮียเลยเหมือนกูต่อให้เขาว่าออกไอเทพปัญญาอ่อนหนึ่ง ชิ้น
Your tower has been destroyed.
เล่นก็เล่นโอมา offlane เหมือนกูต่อให้มันมากกว่าเหมือนกูมาโชว์อะ จริงเหมือนกูต่อให้มันอะตอนเนี้ย ไม่ได้เฮียเลยเลย
An ally has been defeated.
อยากจะไปบวกมากครับแต่บนก็ต้องกันนะครับ
Retreat!
Your team has destroyed a tower.
เฮียบนแตกอยู่ดี
Your tower has been destroyed.
Our Sage Golem has not respawned.
มาใครอยากโดนสายฟ้ากูช็อต
My three loves are ale, battle, and kittens!
มันเอามังกรอยู่ครับ ไม่เอา
Attack Abyssal Dragon! Attack the enemy.
มานี่ดิเฮียทาร่ามึงจะหนีไปไหนนักหนาวะสัตว์ จะหนีไปไหนหนาวะไอ้เหี้ย สายฟ้า จะหนีไปไหนหนาวะ ว้า berserker เหี้ย เหี้ย
Legendary!
พลังสายฟ้า
เสียงเหมือนแรง ไม่แรง
นี่มาดิเหี้ยเจอสายฟ้าไล่ทุบ
Double kill!
คิดข้อดีให้มันได้ยังคิดข้อดีให้มันได้
บับ
Shut down! An enemy has been defeated!
มาอีกไหมมาอีกไหม สัตว์ใครอยากวัดกับพลัง
Your team has destroyed a tower.
สายฟ้ากู เขกไวจัดอ่ะกูเขกไวจัดอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ครับ
แล้วไงอีก
หมดแค่นั้นแหละสายประกันไว้สายประกันไว้
<laughs>
สายประกันเพื่อน สายประกันเพื่อน
An enemy has been defeated.
ใจเย็นเพื่อน
Cut, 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 stab, stab, stab.
An ally has been defeated.
ไม่เน้นแรงเน้นทำให้รำคาญ
An enemy has been defeated.
มันไม่รำคาญหรอกกูอะรำคาญเพราะมันเบาจังวะ ไอ้เหี้ยแต่มันก็น่าจะรำคาญเสียงหูอยู่นะมันจะดังขี้
Always forward, never
ขี้ อยู่แค่นี้ไอ้เหี้ยเสียงเดี๋ยวเขาฟ้าให้ดูไอ้เจมส์เดี๋ยวไอ้เจมส์เพิ่งนะเจมส์เดี๋ยวกูตีดู
ไม่เห็นติดเลย
นี่ติดละ
เออติดแล้ว
<laughs> นี่
<laughs> กว่าจะติดอีอ่ะ
ติดละ 80เฮ้ย damage เท่าไหร่นะเมื่อกี้ขอย้อนดูหน่อยดิ
Ale, battle, and kittens!
โอ้238เลยนะเจมส์ damage ที่มันติดเมื่อกี้238นะครับไม่ธรรมดาเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะครับรออีกทีหนึ่ง
เนี่ย ไปออก
ดู
ออกอย่างอื่นเลือดเป็นพันแล้วมั้ง
ปึ้งเนี่ยช็อตไอ้เหี้ยเสียง
Our Slayer Lane tower is under attack.
Over 9,000!
เล็กโอมาสายฟ้าล้วงหลัง กูเบเบดเบเบดเบเบดนี่ไง เอาสายฟ้าไปช็อตมันเป็นไงไอ้สัตว์ตีตัวหน้าตัวหลังโดน เทพเจ้าทอที่แท้จริงใครจะเล่นก็เล่นกูบาย บักบักบักนี่ไง
คือตาแรก
นี่ไง
และตาสุดท้าย
นี่ไง มา บ้า ของดีคนดูแนะนำของดีให้ผม สุดยอดตีไปช็อตดัง
ตีทีแล้วก็จะติดเมื่อกี้
damage ออกทั้ง stun ทั้งกายภาพทั้งเวทโอ้โห ใครจะเล่นก็เล่นกูไม่ละ สัตว์ได้ดาวก็บุญหัวกูละดู damage ครับผมโอ้โหทำได้ถึง 67,000 เหลือเชื่อ จริงๆถ้าลิปโป้ไม่ทำเยอะเนี่ยผมก็ damage ที่1นะเนี่ยทำไปเล่นไปกับลิเลียด้วย เอาละเทพเจ้าทอพอใจแล้วเนาะนะครับพอใจแล้วแหละ พอใจเถอะ
พอนะ
จะไปเล่นนี่นะฉี่แล้วนะ
<laughs>